สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ ปิดลีก PVP เรียบร้อยนะครับรูบี้ได้มาวันนี้นะครับ ผมจะเปิดกาชาเกียร์ทั้ง 8 ID เลยนะบาง ID ก็ถึง 200 เปิดแบบ 200 นะครับ บาง ID นะครับได้ 160 ก็จะเปิดแบบ 160 นะ เปิดทีละ 40 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เกียร์เพิ่มเติมหรือเปล่านะ อยากได้เกียร์ดาบคิคุจูมอนจินะครับ คือเปิดตอนนี้เนี่ยผมว่ามันเสี่ยงสูงมากนะผมไปเปิดนะครับหลังจากปิดลีก PVP นะครับ reset เรียบร้อยนะแต่ว่ายังเพิ่มโอกาสนะครับดาบชิ้นนี้อยู่นะครับคือมันเป็นของธาตุน้ำเนี่ย Ranger ตัวใส่มันมีเพียบเลยนะทั้งตัวใหม่ตัวเก่าครับ อยากได้มากๆ ขอสัก ID เดียวก็ได้นะ ไปตก ID ไหนก็ได้นะครับ คิดว่าน่าจะมี Ranger รองรับการรีวิวนะครับ โอเค ID หลักนะครับช่วงปิดลีกอ่ะหลังจากรีวิวเมื่อวาน ก็ในคลิปก็ได้บอกไปแล้วนะ ผมเห็นคนถามเยอะแยะเลยนะครับว่าเฮ้ยทำไมได้ไวจังนะครับ ก็วิ่งไปประมาณ6ล้าน7อ่ะ คือได้มาประมาณ 17 ชุดนะครับ รวมกับตัวเกมแจกอ่ะแล้วก็ drop มาแค่ประมาณ 10 กว่าตัวเองนะ คือวิ่งล้วนเลยนะครับแล้วก็นำไปใช้นะพอรีวิวปุ๊บเนี่ยก็ใช้จริงนะครับ ปรากฏว่าเฮ้ยใช้ดีฮะนะครับ ก็เน้นไปที่เกมนั่นเองนะ เพราะว่ามันบังคับได้นะครับ แต่ว่าเกมตั้งรับเนี่ย ผมเลือกใช้เป็นบาวโยมิ มันการอัดป้อมได้ดีกว่านะครับ เนื่องจากว่า last attack นั่นเองนะครับ อ่ะรับรูบี้กันก่อนนะครับ อันนี้หลักก็จบ Master 2 เหมือนเดิมครับอ่ะรับรูบี้มาสดๆร้อนๆ มาลุ้นกันครับ ตัวกาชานะครับ เดี๋ยววันจันทร์นะครับวันจันทร์หลัง 10โมงเช้าครับ อาจจะ 10โมงเช้าเป๊ะนะครับ หรืออาจจะเที่ยงอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ ก็กิจกรรมโปรโบนะครับตัวกาชา 20 ใบนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเพิ่มโอกาสอาจจะยังไม่มีนะครับ อาจจะมาเป็นวัน พุธที่ 16อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ ว่าจะมาวันพุธที่ 16 แล้วเป็นคู่ไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวมันน่าจะมีตู้ซ้อนอยู่นะ รอติดตามแล้วกันนะครับโซนเกียร์นะกำหนดการมันก็แจ้งไว้แล้วนะ เป็นการเพิ่มโอกาสเดี่ยวๆนะครับเพิ่มโอกาสคู่เหรอ รอดูแล้วกันอาจจะไม่มีแล้วมั้ง อ่ะมารู้ดีกว่าครับไอดีหลัก ขอสักชิ้นเถอะไอดีหลักนี่ได้เกียร์มาแล้ว1ชิ้นนะครับเป็นเกียร์นะครับเกียร์ ออก skill ไม่ใช่ดิเกียร์ธรรมดานะครับตีธรรมดา นี่เป็นคุริคารามารุนะครับได้ไปแล้วนะครับ ก็ตัวรีวิวน้อยเหลือเกินนะ เอาไปใส่ตัวกันบินเห็นผลดีมากเอาตรงๆนะ เอาไปใส่ตัว สลีหมักลุกนะครับ ผมเอาไว้จัดการตัวแม่มดบินได้ดีมากว่ากันตรงๆเลยนะครับบังคับยิงเข้านี่เน้นยิงคลิกัน 2-3 ทีส่วนใหญ่จะตี 3 ทีนะ ตัวแม็กเกียร์ดีๆเนี่ย ปลิวเลยนะครับ อ่ะขอดาบนะ อันนี้ Ranger จะเยอะหน่อย โอ้โหให้6ดาวมาแบบนี้ <laughs> น่ากลัวว่ะออก6ดาวแบบนี้ มันไม่ค่อยจะตามมาด้วย7นะสิ โอ้โห ขอเถอะนะสักชิ้นเถอะ มาไหมโอ้โหออกแต่6ดาว อ่ะเรียบร้อยอันนี้หลักนะครับก็เดี๋ยวเดือนนี้ตามที่บอกนะครับว่าคงจะตามล่าเกียร์จนสุดนะสุดก็คือได้ ruby จาก PVP นะครับจะไม่ได้มีการเติมนะเพราะว่าผมจบ Master 2ได้ทีละ2แล้ว ruby นะครับก็เดี๋ยวจะเปิดอยู่แล้วนะส่วนตัวกระชากก็เปิด Ranger ครับคือเดือนนี้คงจะตามล่าหาเกียร์เป็นหลักนะครับเดี๋ยวไปเปิดกันต่อที่ ID 2ครับ มาเปิดกันต่อที่ ID 2นะครับID 2ก็จบเพชร1นะครับตัวทีเด็ดนี่ก็จะเป็น แซลลี่นะครับแซลลี่มามดบินนะคือ ID นี้นะครับอยากได้นะครับเพราะว่าถ้าได้มาโอ้โหตัวทดสอบเพียบเลยนะครับทั้งจระเข้นะครับดาวินชีนี่เป็น max เลยนะรีวิวไปแล้วนะครับเป็นเวล140แถมเป็นเกียร์ของเกียร์เงานะ ดีนี้ก็ขอเถอะ ดาบคิกุจูบอนจินะครับ Ranger ยังเปิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูตัวกระชานะครับเปิด Ranger นะครับ เดือนนี้ก็เน้นหน่อยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างใช้ดีนะครับก็ตามที่บอกแหละนะครับหลักๆก็จะเป็นโทวะกับเซซึนะเซซึนะเก่งนะจริงๆนะคือ skill พื้นฐานเซซึนะก็ดีนะครับมันติดแค่ยืนกลุ่มข้างหน้าคือถ้ามีเกียร์ดีเนี่ยผมว่ามันก็ยืนได้อยู่แล้วนะเพราะว่าตัวไฟโหดๆอาจจะยังมีไม่เยอะนะครับ มันก็เลยส่งผลให้เซซึนะโอ้โหนี่โชคดีนะ ได้เกียร์ปืนมานะครับถือว่า เอาไปใส่ตัวซารี่แม่มดบินก็ได้นะใส่ซารี่แม่มดบินก็โหดอยู่เหมือนกันนะแต่ตอนนี้ซารี่แม่มดบินเนี่ยผมใส่เกียร์ตีธรรมดาเบิ้ล2ทีนะครับป้อมก็เลยค่อนข้างจะแตกไวคือถ้าเกิดไปเจอทีมที่แบบว่าโตกันบินไม่โหดเนี่ย ID 2คือแบบว่าโอ้โหเล่นง่ายมากนะ โอเคครับถือว่าได้เกียร์ดีมาโอ้โหแต่หลักๆนี่ อยากได้ คงไม่ใจดีขนาดนั้นนะใจดีไหมโอ้โหออกชิ้นนี้อีกแล้วนะ ออกชิ้นอื่นก็ได้ครับ โอเคถือว่าไม่น่าเกลียดครับเพราะว่า ID 2ครับก็ต้องการเกียร์ดีๆนะ เอาแบบนี้เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับเกียร์ว่องไวนะครับ มีตัวไหนรองรับอยู่นะครับ โอ้โห คงเอาไปใส่นะครับตัวของมิริมมิริมรอรับอยู่นะครับหรือไม่ก็อาจจะใส่ตัวนี้นะครับแล้วก็โยกเกียร์ชิ้นนี้นะครับธาตุน้ำไปใส่กับตัวอื่นโอ้ยแต่ผมว่าใส่ตัวนี้มันดีแล้วนะเพราะว่าได้ปล่อยตัวไวด้วยนะครับแล้วก็โอกาสโจมตีต่อเนื่องก็คือตีธรรมดาติด2ทีนะครับป้อมก็จะแตกไวนิดนึง พลังโจมตีรวมนะครับก็นับทั้งตีกายตีเวทแต่ว่าตีป้อมเนี่ยมันนับแค่ค่าตีกายนะถือว่าโอเคนะสำหรับ ID 2นะครับก็เดี๋ยวตัวกาชาไปรอลุ้นเปิด Ranger นะอยากได้ Ranger นะครับเปิดกันต่อที่ ID 3ครับ มาเปิดกันต่อที่ ID 3นะครับID 3ได้โทวะแล้วนะครับก็ คงไม่เปิดเพิ่มเติมแล้วนะ Ranger ครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะ อาจจะเปิดนะครับเพราะว่า ID 3เนี่ยขาด damage ไม้นะครับก็พอมีอยู่นะแต่ว่าอยากได้เซซึนะนะครับเพราะว่าจะได้เป็น combo นะครับเพิ่มแร่ 1,004 ตัวเลยนะ ชินจังฮิมาริโทวะนะครับดูว่าจับมาไหม รับ ruby ก่อนนะครับคือ ID รองของผมเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าไม่ได้ทำคลิปเนี่ยหรือว่าไม่ได้ทดสอบอะไรเป็นพิเศษเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เล่น PVP เท่าไหร่นะไปเล่นทีก็ศุกร์เสาร์นะครับฉะนั้นเนี่ย ID 2 3 4 อย่างนี้อ่ะ2 3 4 5 6นะครับ2 3 4 5 6เนี่ยส่วนใหญ่จะจบเพชร1อ่ะตัวกาชามีเยอะมากเดี๋ยวรอเพิ่มโอกาสจำๆนะ เอาเกียร์มาก่อน อ่ะลุ้นกันครับ ID นี้ยังไม่ได้เกียร์นะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ได้นะครับ ทางที่ดีขอดาบนี่แหละดาบคิคุจูมอนจิ ออกแบบ ID 2ก็ได้ครับเอาอาวุธมาโอ้โหอาวุธมาจริง กระทามนดำเน่าครับย่อยทิ้งครับโอ้โหหน้ากากกากจริงๆโอ้ค่าแบบนี้ยังใช้ได้อยู่เหรอ ฮึบโอ้โห มาชิ้นนี้ก็ได้มาก็ไปใส่กับตัวอื่นๆนะในโหมดอื่นๆนะครับก็เตรียมพร้อมนะเพราะว่าไอดีนี้นะครับขนนกเยอะนะครับก็เผื่อวิ่งในบางรอบนะครับที่เปิดได้ตัวบัฟคะแนนนะครับอย่างที่บอกว่าเน้นไปที่รอบปกตินะครับ ถ้าไม่เฟี้ยวอย่าวิ่งเปรี้ยวนะครับรอบโคโลโบนะอย่าไปเปรี้ยวนะครับ คือมันแบบว่าสถิติแบบว่ามีโอกาสแตกได้อยู่ตลอดอ่ะขอดีๆหน่อย7ดาวมา ไม่ได้ละ อ่ะจบเรียบร้อยครับอ่ะเดี๋ยวไปเปิดกันต่อที่ ID 4ครับ มาเปิดกันต่อที่ ID 4นะครับ ID 4 Ruby เป็น0นะแต่ว่าน่าจะจบเพชร1นะครับก็เดี๋ยวเปิดแบบ40นะครับ4รอบ คือแบบว่า ID นี้ค่อนข้างจะโลภจะนิดนึงนะเพราะว่า ผมได้เกียร์ง้างมาแล้วนะครับตอนนี้ปักหลักใส่ไปที่ตัว damage ไปก่อนถือว่าโอเคนะ ผมว่านะครับไปเจอตัวธาตุน้ำเนี่ยมันบังคับยิงเข้าเนี่ยก็ได้อยู่นะครับ คือพอเล่นเป็นทีมเนี่ยตำแหน่งยืนมันได้อยู่นะ160 ruby นะครับจบเพชร1สบายๆมา มาลองดูครับคือเปิดแบบ40นะครับกับเปิดแบบ200นะคือมันก็ดวงใครดวงมันครับตามที่บอกครับคือไม่ได้หมายความว่าเปิดแบบ40จะดีกว่า200นะ แล้วแต่ดวงนะครับ บางคนอาจจะโชคดีจังหวะมาพอดีกับ40แบบมี40แล้วได้พอดีเนี่ยถือว่าดวงดีมากนะอาจจะเป็น1ใน100ก็ได้ครับหรือไม่ก็2ใน100อ่ะโล่5ดาวกาก จบไป1เหลืออีก3 7ดาวมา ไอ้นี้ก็อยากได้เกียร์ดีๆครับคือ Ranger เนี่ยตัวเริ่มดีแล้วนะ รอบนี้นี่ถือว่าแบบโอ้โหโชคดีมากนะครับอันนี้ชุดเกราะ5ดาวกากอีกนะครับ คือเห็นปุ๊บนี่จำได้หมดเลยนะเกลือกากมากนะเกลือแบบ ยิกเลยครับอ่ะขอแบบ3ค่ามาไม่ต้องลุ้นเลยขอ3ค่ามานี่อย่างน้อยๆก็เป็น6ดาวแน่ๆนะครับ คือ ID 4ก็เป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะจากการที่เปิดได้ เจมม่วงนะครับโอ้โหอันนี้หน้ากากกากมาหมดเลยกากมาครบเลยนะครับเอาให้ครบมาโอ้โห อะไรกันเนี่ยเปิดแบบ40นะเขาใช้ว่าจะได้ครับ คือจุดเปลี่ยนเนี่ยคือตอนแรกมีโคนี่พานันเนี่ยเอาจริงๆนะ มาโดดๆเนี่ยก็ยังช่วยทีมมากไม่ได้นะครับแต่ว่าพอได้เจมม่วงมาเนี่ยโอ้โหไม้กวาด มาให้ครบนะครับ คือพอได้เจมม่วงมานะครับแล้วกบม่วงเนี่ยผมกักเอาไว้อยู่แล้วนะพอ max ปุ๊บเนี่ย ID เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงแล้วนะตั้งแต่เจมม่วงนะครับแล้วพอมาได้โทวะนะครับบวกกับได้เกียร์เองเนี่ยอันนี้คือแบบว่าโอ้โหจบเลยนะคือ ID นี้ก็เรียกได้ว่าตามที่บอกครับว่าอยู่ที่ว่าเราจะรอครับถึงวันที่จะเปิดได้หรือเปล่านะคือเปิดไม่ได้ก็เก็บกบรอไว้นะครับแต่มันก็ต้องใช้เวลานานนิดนึงนะอ่ะขอเอาใจช่วยนะครับอ่ะไปเปิดกันต่อ ID 5ครับ มาเปิดกันต่อที่ ID 5นะครับID 5ได้เปิด200นะครับ ID 5 Ranger ก็ยังไม่ได้นะRanger ก็ต้องรอใช้ตั๋วเปิดนะครับ เปิดแน่นอนนะ ID นี้นะครับ เอาเกียร์มาก่อนแล้วนะ โอเค200 ruby ครับจัดกันเกลี้ยงเลยทีเดียว อ่ะมาหน่อย ดาบคิคุจูมอนจิ ชิ้นเดียวก็เฮละนะ ชิ้นเดียวนี่บอกว่าโอ้โหทดสอบ Ranger ได้ตลอดเลยครับคือได้เกียร์ค่าแปลกๆมาแบบเนี้ยเวลามี Ranger ตัวใหม่ๆเจ๋งๆนี่นำมาทดสอบได้ตลอดนะ ซีรีส์เกียร์เลยนะครับ ลูกแก้วมนต์ดำย่อยทิ้ง กางเกงย่อยทิ้งอ่ะดาบ ตำรานะครับอันนี้ทีนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่นะหลบ skill ใช้ skill นะครับแล้วก็แรงโจมตี cri ถือว่าใช้ได้นะชิ้นนี้ถือว่าดีครับ แต่ขอ7ดาวและนาทีนี้ ID จะแข็งแกร่งถุงมือนะครับก็นำไปใส่กับ Ranger ตัวอื่นคือจะบอกแบบนี้นะครับว่าเกียร์เนี่ยบางทีมันก็มีเรื่องของค่าแฝงเหมือนกันนะแม้ว่าจะมีพลังชีวิตหลบ skill ต้าน skill นะครับแต่บางทีเนี่ยใส่ไป Ranger อาจจะแบบว่ามันก็ไม่ได้ถึกตามที่คิดก็มีอยู่เหมือนกันแต่ถือว่าชิ้นนี้โอเคครับมีก็ดีครับ ดีกว่าไม่มีหมดเลยครับ ถือว่าเปิดได้เกียร์พอได้อยู่นะ2ชิ้นแต่ก็ยังไม่น่าพอใจเท่าไหร่นะไปเปิดกันต่อ ID 6ครับ มาเปิดกันต่อที่ ID 6นะครับ ID 6เปิดได้แล้วนะเอาอีกครับโลภนะครับเพราะว่าได้เงามานะ อยากได้ดาบบ้างนะครับ เกียร์ก็ตามนี้นะครับเห็นมีคนถามเข้ามานะก็คือเพิ่มโอกาสแบบชิ้นเดียวนะครับลากยาว จนจบเลยครับจนจบรอบนะฉะนั้นไม่มีการเพิ่มโอกาสจับคู่เกียร์นะก็จะเป็นแบบเดี่ยวๆนะครับซัดยาวเลยนะครับตามนี้นะ ฉะนั้นเนี่ยอยากได้ดาบนะครับรอบนี้ ต้องเอาให้ได้ครับ ผมก็เปิดนะ ID นี้ได้เงามาแล้วครับ เอาดาบอีกมา ID นี้ก็จบ เพชรหนึ่งครับสบายสบายเดี๋ยวนี้เพชรหนึ่งค่อนข้างจะโหดแล้วนะ Ranger คงไม่ได้เปิดเพิ่มแล้วเดี๋ยวรอดูดีกว่านะว่าจะเปิด Ranger เพิ่มหรือเปล่านะครับคืออยากจะไปเน้นเดือนหน้านะเดือนหน้าแสงมืดใหม่ตามที่บอกนะครับก็ลุ้นกันว่าจะมา แสงนะครับ1ตัวมืด1ตัว หรือว่ามาทั้งคู่เลยนะครับ เพราะว่าปกติของปีที่แล้วเนี่ยมันมาแบบทั้งคู่นะครับมาครบนะแต่ปีนี้คือ การพัฒนา Ranger อาจจะยังไม่ทันนะ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะรอดูแล้วกันครับ แต่ว่าเดือนหน้าก็เน้นกันที่กิจกรรมของแจกมากมายตามที่บอกครับเดี๋ยว ปลายเดือนค่อยว่ากันนะ ตอนนี้ลุ้นเกียร์ก่อนโอ้โหสักชิ้นนะ โอ้โหระเบิดดึกไปไหมเนี่ย เน่าเลยครับ อ่ะคุณได้ใช้ดวงของ ID6 ไปหมดเรียบร้อยแล้ว นะครับอ่ะแต่ก็ถือว่าพอใจนะถือว่าเป็น ID ที่ค่อนข้างจะสวยมากนะครับ เป็น ID ที่แบบว่ามันก็เริ่มจากเกลือก่อนนะอันนี้นะครับเริ่มสร้างจากน่าจะ City Hunter ใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ใช้นะไม่ได้ปั้น max นะค่อยมาไล่ปั้น max ไปเรื่อยๆนะครับจาก ID สายอินดี้นะครับปั้น max ตัวแรกเป็นกบบินนะก็มาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ถือว่าแจ่มมากตอนนี้เกียร์นะครับปักหลักอยู่ที่เมลิโอดัส เรียกได้ว่าตรงธาตุพอดีนะเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลุยกันต่อนะสัปดาห์หน้านะจบลีกได้เปิดอีกครับ ID 6นะครับเดี๋ยวเปิดกันต่อที่ ID 7ครับ มาเปิดกันต่อที่ ID 7นะครับID 7เนี่ยจริงๆผมอยากจะเน้น Ranger นะครับแต่ว่าเดี๋ยวตั๋วค่อยไปเปิดรัวๆนะครับเพราะว่า กบดำนะครับ มีเกิน40ตัวนะ โทวะเซซึนะมานะครับก็ max หมดนะครับส่วนกบม่วงก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ยังไม่ได้เล่นหอคอยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ คำแนะนำนะครับคือมีคนถามเข้ามาแบบปั้น Ranger ตัวที่เก่งแค่ประมาณนึงอาจจะยังแบบไม่ได้เก่งมากนะครับเอาตามความชอบแล้วกันนะเผื่อแบบอยากไปปั้นโจเคนนะครับ นัตซึมิอะไรประมาณนี้ที่ผมมองว่ามันยังเก่งไม่มากนะครับถ้าอยากให้ ID แบบว่าโหดสักนิดนึงผมแนะนำว่าอดทนรอนะครับอยู่ที่เรานะจะรอได้ไหมครับอย่าง ID นี้ของผมเนี่ยผมก็พยายามID นี้ผมจบเพชร2นะจบเพชร2นะครับก็ถ้าเล่นผมว่าก็ยากอยู่เหมือนกันเพชร1ตอนนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยอาจจะเบียดได้แหละนะครับอาจจะแบบต้องใช้5 ruby ประมาณนี้5 ruby 10 ruby นะครับ15 ruby เพื่อทำกำไรอันนี้พอได้อยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่ปั้นนะคือรอให้ได้ตัวโหดนะครับ160 ruby นะครับก็ เปิดไปทีละ40แล้วกัน หาเกียร์ให้ Ranger ไปก่อน มาสักชิ้นหนึ่งนะขอนะ7ดาวนะ ดี7เกลือมานานแล้วนะสักชิ้นเถอะนะ เนียวนาดก็ได้ โอ้โหชุดนะครับ ชุดกากครับชุดยามค่ำนะครับ โอ้โห เนี่ยเปิด40ไม่ได้นะใครบอกพี่ต้องเปิด40ถึงจะดีครับแล้วแต่ดวงนะเปิด50 Ranger ก็แล้วแต่ดวงนะครับ มันอยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันนะ บทจะมานะครับ โอ้โหอันนี้เป็น ไหนะครับเหล้านะครับเหล้าเตียวหุย อันนี้ใช้ได้อยู่เหมือนกัน เราลงเตรียมนะครับเราลงเตรียมนะครับก็มีรถแร่นะแต่ค่าดู น้อยไปนิดนึงอ่ะได้อยู่พอได้อยู่ ขอ7ดาวเถอะจะดีกว่านี้ อ่ะเกียร์ชนิดก็อาจจะไปใส่ให้กับโยมิ เน้นลดแร่ไป7ดาวมาต่อเนื่องโอ้โห ดาบครับดาบ5ดาว ดาบครับคริสตัลครับ โอ้โหได้เยอะจนจำหน้าตาเกียร์ได้หมดแล้วนะ สุดท้าย ขอดีๆหน่อยเลี้ยวนาดก็เอาครับ โอ้โหหน้ามืดไปหมดแล้วครับ160 ruby ก็เปิดนะตะบี้ตะบันเปิดครับฮึบ โอ้โหหมวกอีกหมวกกากก็มานะครับ โอ้โหเรียบร้อยเดี๋ยวไปเปิด ID 8 ID สุดท้ายดูกันว่าวันนี้จะมาบ้างไหมนะดาบคิคุจูบันจิ มาเปิดกันต่อที่ ID 8 ID สุดท้ายครับมาดูกันว่าวันนี้เกียร์จะออกบ้างไหมโอ้โหดาบออกยากนะแต่พอไปเห็นคนอื่นแล้วแบบว่าโอ้โหดาบเต็มคลังกันเลยทีเดียวนะ Master 2 Master 1นี่แบบว่าโอ้โหออกดาบกันเพียบเลยนะครับรอบนี้เกียร์นี่แบบว่ายกระดับ Ranger เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ID 8 ผมไม่เปิด Ranger แล้วนะครับเนื่องจากว่า กบไม่พอแล้วนะกบสะสมกันใหม่นะครับซึ่งนะครับถ้าเกิดได้เซซึนะมานะครับก็มันเป็น damage ไม้ผมมีเยอะแล้วนะ ก็เลยคิดว่าอาจจะไม่เปิดหรือไม่ถ้าเกิดแบบออกเยอะจริงๆอาจจะแบบ แบ่งเปิดสักนิดนึงอาจจะเก็บไว้เยอะสักนิดนึงดีกว่านะเดือนหน้าเนี่ยเผื่อ แสงมืดนะครับมีตัวโหดๆนะอันนี้ตั๋วเพียบเลยนะครับตั๋วเก็บไว้เปิดเดือนหน้าดีกว่านะครับ รูบี้ตามเปิดเกียร์ครับ เปิดหมดครับเปิดยาวนะเดือนนี้บอกเลยครับว่า คือได้เกียร์มาเนี่ยโอ้โหแจ่มแน่ๆนะครับนานๆทีค่าเกียร์แบบนี้มันจะออกมาสักทีหนึ่งนะซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยครับว่าจะมาอีกทีเมื่อไหร่นะ โอ้โหออกครับแต่ว่าเป็น6ดาว ไม่ค่อยดีใจสักเท่าไหร่ นะครับ โอ้จริงๆเกียร์ก็ชิ้นนี้อย่างที่บอกแล้วนะครับว่าลองไปใส่ตัวบินก็ได้นะครับเพราะว่ามีหลบหลีกหลบ skill นะครับ สะท้อนแบบนี้นะครับอันนี้บอกไปในคลิปเมื่อวานนะว่าค่าเกียร์ที่เป็นสะท้อนเนี่ย มันจะสะท้อนการโจมตีธรรมดา นะครับแล้วก็สะท้อนเดี่ยวๆมันก็เลยไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่นะ ขอเกียร์ดีๆหน่อยโอ้โหค่าทองมาแต่เป็นเกียร์5ดาว สักชิ้นเถอะนะ ฮึบID 8จะได้โหดๆหน่อยคือตอนนี้ผมปรับเกียร์นะครับ Ranger ตัว max 5ตัวแล้วก็เล่นแบบนั้นนะ ก็ไปจบเพชร2นะครับ ID 8 ID 7 ID 8เนี่ยจบเพชร2นะครับก็อย่างที่บอกว่า ID 9เนี่ยยังไม่ออกเพราะว่ารอนะครับปั้น ID 7กับ ID 8เนี่ยให้มันแบบเจ๋งกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับให้มันแบบจบเพชร1ได้นะคือตอนนี้ดันขึ้นไปก็ล่วงครับเพราะว่าตอนนี้คือแบบว่า โอ้โหตัวนะครับ Ranger เกียร์เนี่ยโหแข็งแกร่งกันเต็มไปหมดแล้วนะระดับเพชรนะครับ อ่ะหมดเรียบร้อยนะครับ อ่ะก็ถือว่าได้แต่ว่าได้เกียร์ที่คงไม่ได้ใช้แหละคงไปใส่ Ranger ตัวทั่วๆไปนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะใครเปิด Ranger ขอให้ได้ Ranger ครับใครเปิดเกียร์ขอได้เกียร์ตามที่ต้องการนะถ้าเกิด ยังไม่อยากเปิดนะครับหรือว่าตั๋วไม่มี ruby หมด ruby ไม่พอนะครับก็ไปรอนะครับวันจันทร์นะวันจันทร์ก็วันท้ายครับก็จะได้นะครับตั๋วกาชา20 ใบจากกิจกรรมโคลโบนะครับก็แนะนำนะว่ารอเพิ่มโอกาสก่อนค่อยเปิดนะครับเผื่อบางคนใจร้อนนะรีบเปิดก็ใช้ดวงเยอะเหมือนอย่างเงี้ยนะครับมันแบบไปลายเพิ่มโอกาสแล้วก็ตามที่เห็นนะถือว่า ID 2 โชคดีสุดแล้วนะครับถือว่าได้เกียร์ดีนะแต่ว่ายังไม่ได้ดาบครับไม่เป็นไรตามล่ากันต่อนะยังมี ruby เหลืออีกหลาย ID นะครับก็รอปิดลีกเสาร์หน้านะเปิดกันต่อครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ